คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ spadegaming ครับ ก็จะเจอประมงศึกครับ หรือ Fishing War ครับ สาม สามห้องครับ ตรงนี้แตกต่างกันนะครับ ห้องเล็กครับ ต่ำสุด อันนี้ห้องกลางๆครับ หนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อย ต่อกระสุนหนึ่งนัดนะครับ อันนี้ห้องใหญ่นะครับ สิบบาทถึงสองร้อย วันนี้งบผมห้าร้อยครับ ผมไปที่ห้องจูเนียร์นะครับ ไปกันเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย กดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับ คลิปต่อๆไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ห้าสิบสตางค์ครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ดูก่อนครับว่าเป็นยังไงนี่ มาแล้ว สามสิบสี่บาทนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมาแบบเนี้ย มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะนี่ครับ ของใครเอ่ย ของเราครับ ห้าสิบสตางค์ครับ อ่า คูณไปแล้วครับ มีเต่าอะไรกบ เราดูก่อนครับ อย่างเชิงดูก่อนครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ กบว่าไงครับ คาถาครับ คาถา เอ้ย ไม่ใช่คาถา ค้อนนี่เขาเรียกค้อนนะ นี่ขนาดเล่นห้าสิบสตางค์เนาะ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าบาท โอเค ผมจะเพิ่มแล้ว นะ เล่นไปสักพักหนึ่งเราก็ต้องเพิ่มไป เป็นสามบาท สี่บาทครับ ขอสี่บาทครับ ตุ้ม ตุ้ม แกล้งเราแล้ว แกล้งเราแล้ว แปดสิบมาก่อนเลยครับ หยุดครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นี่ครับ เกือบไปแล้วครับ โอ้ ไวมากเลยอะ เหลือสองร้อยสิบสี่บาท ว้าย ตายแล้ว ตายแล้ว ขอกระทาหน่อยครับ กระทามา เอาค้อน ค้อน ค้อนไหม ค้อนไหมไหม ได้ค้อนงั้นนิดนึงนะ ขอตุ้มนึง ตุ้ม ยังไง ตุ้ม เท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบ โอ้ย ลงขึ้นมานิดนึงนะ อืม ไวมากเลยนะ สี่บาท โอ้โห อันนี้ผมลดก่อนเลยนะ เหลือหนึ่งบาทพอ ซ้อมนิ้วครับ ซ้อมนิ้ว อันนี้ซ้อมนิ้ว ห้าสิบตังค์พอ ซ้อมนิ้วครับ ไปครับ ซ้อมนิ้ว ซ้อมนิ้ว อ่า นี่ครับ ล็อกเป้าหมายนะครับ ดูตัวครับ ล็อกเป้าหมายไว้นะครับ โดนทุกลายครับ ลองกดดู โดนทุกลายครับ นี่ พอตายปุ๊บ และเขาจะไปที่อื่นเลย ไปอีกตัวหนึ่งเลยนะ จนเขาตายนะ ล็อกเป้าหมายครับ บวกไหมสี่ร้อยสามสิบเอาอีกไหมเอาอีกทีครับ
หยุดนะ โอ้ไม่
อ่าอีกทีนึงอีกสี่ร้อยสามสิบนะ
หยุดนะ
สี่ร้อยสามสิบ
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
ไม่นะอะไรแต่ต้องตายครับ เอาได้มาครับสิบห้าบาทอีกทีครับ
หยุดนะ
ไม่หยุด
โอ้ไม่นะ
หยุดไม่ได้แล้วจ้ะ
ยอดไปเลย
จริงใช่ยอดไปเลยครับ หนึ่งชุด อ๋อหนึ่งชุด หนึ่งชุดแตกไหมตายไหมตายไหม ตายไหม กี่สี่ร้อยห้าสิบเนาะสี่ร้อยห้าสิบเหลืออะไรได้อะไรอ่าบวกมาครับบวกมาบวกมาบวกมาโอเคครับ อะไรครับ อะไรมาถึงครับ เราจะไปห้าบาทครับอ๋อปืนครับปืน
โอ้ไม่นะ
ปืนครับยิงครับ จะได้ไหม วัดกันเลยครับ ตูมตูมระเบิดไปแล้ว ตูม ของใครอ่ะ อ๋อไม่ใช่ของเราอ่ะโอ้โห ตัวใจอ่ะ นี่ครับวงล้อก็มาครับได้มามา มา ลูกศรเออ สามร้อยโอ้หนึ่งร้อยครับโอเคครับยังไงก็ได้ครับมาครับบวกมาแล้วครับ โอ้ยเขาได้เปิดนี่อีกแล้วอ่ะ โอ้เหลือห้าร้อยแล้ว เขาได้โอ้ยอิจฉาเขาจังเลยเนาะดูเขาเล่นดิ โอ้ยผมอยากได้บ้าง เอายังไงครับหลอกผมแล้ว หลอกผมแล้วเนี่ยเสร็จแล้วครับจบเลยหงอยเลยครับไวมากห้าหกร้อย นะครับเมื่อกี้หกร้อยนะหกร้อยกว่าโอ้โหเสียดายจังเลย วันนี้สนุกมากเลยกับเงินห้าร้อยบาทผม แม่ลุ้นตัวโก่งกับปลาหมึกเลยนึกว่าเราจะได้ไหมถ้าได้ชุดนั้นไปก็คงจะสบายแฮไปแล้วนะ โอเคครับวันนี้กดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือใครจะตามเข้ามาลองดูนะครับว่าเจ๋งหรือเปล่านะ อ่า ใต้คลิปนี้เลยครับกดเข้าไปครับแล้วคุณจะเจอครับ วันนี้ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ นอนไม่เป็นสุขแล้วครับคืนนี้ โอเคครับนอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ